อืมสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันนะคะวันนี้นะคะก็อยู่ในในบ้าน เอ็น พี ซี เนาะ เนี่ยก็เล่นไป นิดๆหน่อยๆแล้วเนาะเพราะว่าแบบ อันเนี้ยเกิดมาก็เจอ เอ็น พี ซี เลยเนาะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่าเพราะว่า จะไปฆ่าซอมบี้ เนาะก็อันนี้ก็ไปลงเหมืองมาบ้างแล้วนะคะ โอเค ก็ เสียงอาจจะไม่ค่อยมีนะ โอเค เราขอเก็บแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมยังไงอ่ะมันของนะคะก็ ไม่หายอยู่แล้วแหละ อันนี้มันคืออะไรจำไม่ได้ วางแป๊บ อ๋ออุ้ย น่าจะเป็นกล่องมั้ง ไม่รู้ช่างมันเถอะ เพราะว่าอันนี้เปลี่ยน texture pack ใหม่ไงก็เลย ไม่ค่อยรู้อะไรเนาะอันนี้ก็ไข่ เอ็น พี ซี เนื้อซอมบี้เนาะ โอเคนี่ มาแล้วบอ เกาะทองด้วย อันนี้ก็สร้างเองนะคะพวกสวนพวกอะไรเงี้ย โอเคอันนี้เราจะไม่ทุบออก เพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้มันจะเปิดเข้ามาได้
วิวมานอนเดี๋ยวเอาวิวมาเล่นแล้ววิว
แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะกลับมาโอเคกลับมาแล้วเนาะโอเค อ้าวเฮ้ย อันนี้โดน creeper ระเบิด อันนี้โดน creeper ระเบิดนะคะ อุ้ย บ้านเละเทะมาก โอ้ย หินหินหิน ฮ่าบ้าบอ โอเคก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค ปะ ซ่อมบ้าน
มีไฟมันไหม
ได้เวลาซ่อมบ้าน
เข้าไปซ่อนไม่ให้จับมันนั่นน่ะ
โอเค
อันนี้จะเป็น texture pack ใหม่นะ
มันหอยไม่หนีอ่ะ
อันนี้ก็ซื้อมานะ Minecraft
อืม จะเล่นไหม ว่า นี่
ช่างมัน ไม้ เดี๋ยวซ่อมหินก่อน โอเค
วิธีการพูดของน้องคนนี้เป็นเสียงผู้ชายที่เป็นเสียงโทนสูง ซึ่งมันสามารถมันปีนปีนถึงคีย์ที่น้องปล่อยมาในคลิปนั้นน่ะผมว่าน่าจะได้อยู่ เพราะครับ
สาวประเภทสองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ จะมีความสามารถเกือบทุกด้านนะฮะไม่ว่าร้องเพลงเพราะ
โอ้ยแหลก
ผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะ ผมก็ว่า
มาดีครับ
ดี
ความน่ารักของแพรวในวันนี้พอจะทำให้พี่หนุ่มเลือกแพรวเป็นคนสุดท้ายได้ไหมคะ
ผมเลือกเลย เดี๋ยว ก็ดูเจ้าดี
อุ๊ย
ตอนนู้นขี้อยู่ด้วย
สักครู่นะคะ มันหลุด โอเค
มันไม่ค่อยกัดนะ งับ ไปเลยนะ
หรือว่าทุกคนอยากจะจบ part นี้เอาไว้ ยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ
หวีมันด้วยไหม เสร็จแล้ว
หมีไม่กลัวหรอก น้องไม้แฝน
โอเคมาแล้ว ไม่ค่อยสบายเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยน texture pack ใหม่ texture pack นี่ก็โหลดมานะคะ ก็ไม่ได้แบบซื้อมานะ โหลดเอา รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดีกว่า โอเค ไปแล้ว โอเคค่ะ ก็กลับมาแล้ว โอเค สักครู่ อุ้ยเค็มอ่ะ ไอ้จอร์ด สักครู่นะ เนี่ยมันอย่างเงี้ยแหละ โอเค
จากคลิปที่เราดูตอนตอนตอนรอบแรกเนี่ยจนมาถึงพูดเนี่ยครับผมว่าเขาเป็นคนที่ร้องเพลง
กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ไปนอนเถอะ นอนหลับเลยแหละ
โอเค ขอจบเอาไว้แค่นี้ บ๊ายบาย